สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ ก็ใกล้จะปิดลีก ในแต่ละ ชาติในแต่ละลีก กันอย่างขมักเขม้นนะครับ บางลีกก็ รู้แล้วว่าทีมไหนได้แชมป์ทีมไหนตกชั้นอะไรประมาณนี้ก็ เป็นไปตามเส้นทาง คลิปนี้ก็ จะมาพูดถึงฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกของ FIFA Day ของ World Cup นะครับ World Cup ของโซนเอเชีย โซนเอเชียนะครับ นัดนี้จะเป็นนัดที่ 5 นะครับของ 6 นัดนะครับ หลังจากนี้เราก็จะรู้แล้วว่าใครเข้ารอบ 18 ทีมสุดท้ายบ้างนะครับ ในแต่ละ ชาตินี้ก็แหมเข้มข้นขมักเขม้น ในการ ชิงที่จะเข้ารอบกันอย่าง สุดๆเลยครับ ก็ น่าจะ นัดที่5เนี่ยน่าจะเห็นชัดเลยฮะเนี่ยวันที่ 6 มิถุนายนที่จะ kick off กันเนี่ยฮะ กลุ่ม A นะครับที่เข้ารอบไปเรียบร้อยแล้วก็คือกาตาร์นะครับอินเดียเนี่ยก็ยังลุ้นอยู่นะครับลุ้นกับอัฟกันนะครับอยู่นะครับ คูเวตก็ยังมีสิทธิ์อยู่นะครับแต่ว่ากาตาร์นี่ลอยลำแล้วแหละ กลุ่ม B นะครับญี่ปุ่นนี่เข้าไปแน่นอนแล้วก็ตามมาด้วยซีเรียก็น่าจะเข้าครับซีเรียก็น่าจะเข้าเกาหลีเหนือเนี่ยรู้สึกว่าแหมเขามีปัญหานู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้บทจะขอเลื่อนก็ขอเลื่อนเอาเฉยๆเลย แล้วก็จะขอยืมสนาม ที่สปป.ลาวนะครับ ในการฟาดแข้งนัดที่5เดี๋ยวได้ว่ากันมาอีกทีหนึ่ง กลุ่ม C นะครับเกาหลีใต้นะครับเกาหลีใต้ในกลุ่มเรากลุ่มทีมชาติไทยเราอยู่กลุ่มนี้นะครับเกาหลีใต้นะครับแบเบอร์ละ10 แต้มตามด้วยจีนแล้วก็ประเทศไทยเรา แล้วก็สิงคโปร์ ก็ทีมชาติไทยเราจะพบกับจีนที่เซินหยางนะครับเซินหยางเมือง หลวงเดิมของจีนนะครับเมืองประวัติศาสตร์ของจีนติดทางเกาหลีเหนือนู่นแหละทางนู้น ก็ทำไมต้องไปทางนู้น เป็นหัวมังกรเขาบอกว่า ทางโงเฮงทางยุทธศาสตร์ทางยุทธวิธีเขาอยู่ที่นั่น ลองดูครับเราก็เช่าเครื่องบินเหมาลำไป จากสมาคมฟุตบอลไทยโดยได้รับการสนับสนุนจาก บริษัทสีแห่งหนึ่งนะครับผม กลุ่มดีนะครับ กลุ่มดีกีกิสถานแล้วก็โอมานนะครับยังแย่งพื้นที่กันอยู่มาเลเซียนี่มาแรงในช่วงแรกๆนะครับชนะรวด2นัดแล้วก็มาแพ้รวด2นัด ก็ยังมีลุ้นอยู่ครับยังมีลุ้นอยู่ครับของมาเลเซีย ก็มีสิทธิ์ก็คือกีกิสถานแล้วก็โอมานครับน่าจะมีสิทธิ์ที่สุดแล้วล่ะ ในกลุ่ม D กลุ่ม E นะครับกลุ่ม E อิหร่านเข้าแน่นอนแล้วครับอุซเบย์ไม่น่าจะต่างอย่างนี้เพราะว่า2ทีมที่เหลือเติร์กเมนิสถานแล้วก็ฮ่องกงมีทีมละ1แต้มนะครับ กลุ่ม F อิรักน่าจะเข้าไปเรียบร้อยแล้วแหละฮะ12 แต้มเต็มแล้วก็ตามมาด้วยอินโดเวียดนามแล้วก็ฟิลิปปินส์เดาว่าอินโดน่าจะเข้าครับเพราะว่าเวียดนามเนี่ยช่วง ฟอร์มทีมใหม่อยู่ ก็ทูซิเย่ก็ ลาออกไปเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับก็เชียร์อินโดครับเข้าไปเพิ่งอกหักมาจากโอลิมปิกนะครับ ขอเข้า18ทีมสุดท้ายใน ทัวร์นาเมนต์นี้ก็แล้วกัน กลุ่ม G นะครับซาอุเข้าแน่นอนแล้วก็ตามด้วยจอร์แดน กับทาจีนี่ยังต้องลุ้นกันอยู่ส่วนปากีเนี่ยยังศูนย์แต้มอยู่ ก็เอา2ทีมนะครับซาอุแบเบอร์แน่นอนนะฮะ กลุ่ม H นะครับ UAE เข้าแน่นอนนะครับ12แต้มเต็มตามด้วยบาเลนแล้วก็เยเมนน่าจะบาเลนเข้าครับเพราะว่าแต้มห่างเหลือเกินแต้มห่างจาก เยเมน6แต้มขาดแล้วนะฮะขาดแล้ว ประตูได้เสียก็ไม่รู้จะยังไงก็เข้ารอบแน่นอน กลุ่ม I นะครับกลุ่ม I ออสเตรเลียเข้าแน่นอนครับแล้วก็ปาเลสไตน์ก็น่าจะเข้าแน่นอนนะครับเพราะว่าแต้มขาดแล้ว ส่วนเลบานอนกับบังกลาเทศก็ตกรอบแน่นอน แต้มขาด เรามาลุ้นนะครับกลุ่ม C เราไทยแลนด์เรานะ ถ้าชนะจีนได้ก็จะเป็น7แต้มก็ ชนะสิงคโปร์ได้เข้าแน่นอนครับรอบ18ทีมสุดท้ายเอา 8.5 ทีมนะครับ ไป ฟุตบอลโลก มัน18 ทีมเนี่ยเอาแบ่งเป็น3สายสายละ6เอา2ทีมเข้าอัตโนมัติแล้วก็ ไปเพย์ออฟกันในเงื่อนไขที่เหลือไม่ว่าจะเพย์ออฟกันเองแล้วก็เพย์ออฟกับ ทวีปแอฟริกานะครับเพื่อให้ครบ8ทีม 8.5 ทีม แล้วก็จะได้ครบโควต้าไปครับผมติดตามรับชมรับเชียร์กันได้นะครับสำหรับคลิปนี้สั้นๆครับสวัสดีครับ